สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ เก้า มกราคมค่ะ ตลาดดูเหมือนรับรู้เพียงสิ่งที่อยากเห็น ไอ เอส เอ็ม Services ธันวาคม สี่สิบเก้าจุดหก ลดลงมากจากพฤศจิกายน ห้าสิบหกจุดห้า แย่กว่าทุกคาดการณ์ค่ะ และต่ำสุดตั้งแต่พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ดัชนีต่ำกว่า ห้าสิบ บ่งชี้กิจกรรมภาคบริการสหรัฐหดตัว ตอกย้ำภาพเศรษฐกิจสหรัฐใกล้ถดถอย สอดคล้องกับข้อมูลภาคผลิตซึ่งหดตัว สอง เดือนติดต่อกันแล้วค่ะ แม้ตัวเลขอ่อนแอส่วนหนึ่งอาจเป็นผลจากสภาพอากาศหนาวเย็นขั้นเลวร้ายในช่วงคริสต์มาส แต่บรรดาเทรดเดอร์ผู้กระหายหาคำว่า pivot หวังยืมมือ recession บีบเฟดลดดอกเบี้ยลงเร็วๆ เพื่อช่วยกอบกู้พอร์ตลงทุน ก็พร้อมจะทุ่มเทใจใส่ recession trades ตามสมมติฐาน บันไดขั้นแรก แห่ซื้อพันธบัตรกดยิวลง ดอลลาร์อ่อนค่า ราคาหุ้นฟื้นตามหลัก relative valuations ส่งผลให้ financial conditions ผ่อนคลาย นักลงทุนดูคล้ายมองข้ามยอดจ้างงานนอกภาคเกษตรธันวาคมที่สูงกว่าคาด อัตราว่างงานลดจาก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เลือกโฟกัสค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงโตช้าลง ทั้งที่ตัวเลข average hourly earnings ดังกล่าว โดนแก้ไขกลับไปมาจนน่าเวียนหัวในระยะหลังๆ ผ่านมาหนึ่งเดือนเศษค่ะหลังนำเสนอไอเดีย บันไดสองขั้นสู่ภาวะถดถอย เราขยายรายการซื้อเพิ่มเป็น สิบ กองทุนที่คาดหวังว่ามีโอกาสชนะบนบันไดขั้นแรก ขับเคลื่อนโดย สาม เรื่องราว หนึ่ง จีนฟื้น เป็นปัจจัยหนุนกองทุนหุ้นจีน เค ที เอ Shares เค ที China ตราสารหนี้จีน เค ที China Bond รวมถึงกลุ่มที่รับประโยชน์ทางอ้อม ได้แก่ เค ที Energy เค ที Oil การเดินทาง เค ที Mining การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนโยบายฟื้นอสังหา เค ที Luxury การบริโภค เค ที เซ็ต ห้าสิบ การท่องเที่ยว สอง คือปฏิรูปห่วงโซ่อุปทานค่ะ คือการย้ายที่ตั้งโรงงาน เค ที เวียดนามน่าจะได้ประโยชน์จาก เอฟ ดี ไอ เต็มๆยาวๆ สาม คือเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด พลังงานเก่าขาดแคลนหนุน เค ที Energy เค ที Oil พลังงานใหม่ใช้โลหะเยอะจน demand โตล้ำหน้า supply เข้าทาง เค ที Mining และเราจะเสนอขายครั้งแรกกองทุนใหม่ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในธีมนี้ กองทุนเปิด KTAM Green Energy ลงทุนในหน่วยของ Schroder ไอ เอส เอฟ Global Energy Transition เน้นหุ้นของบริษัททั่วโลกที่มีส่วนช่วยเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานคาร์บอนต่ำ มุ่งลงทุนอย่างยั่งยืน บริหารเชิงรุก พอร์ตยืดหยุ่นแทบจะไร้ข้อจำกัด ครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรมตลอดห่วงโซ่อุปทาน อาทิ Renewable Energy Equipment Renewable Energy Generation Transmission and Distribution Batteries and Energy Storage Hydrogen Electrical Equipment and Energy Efficiency Clean Mobility เป็นต้นค่ะ เสนอขายครั้งแรก ไอ พี โอ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มกราคม พร้อมกัน สอง ชนิด เค ที Green ขีด เอ ชนิดสะสมมูลค่า และ เค ที Green เอส เอส เอฟ ชนิดเพื่อการออมค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดหก จุด บวก ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่ มื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นตามตลาดหุ้นเอเชียที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามกัน อีกทั้งยังได้แรงหนุนจากฟันโฟไหลเข้าหุ้นใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จีนเปิดประเทศ และกลุ่มแบงค์ที่เข้ามาเก็งงบปี หกห้า ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบสี่ บาท สี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวผันผวนปิดตลาดอ่อนค่าจากช่วงเช้า ขณะที่ดอลลาร์แข็งค่าหลังได้รับปัจจัยหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดี ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก สอง วันทำการติดต่อกัน เนื่องจากมีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มส่งออกหลังสกุลเงินเยนอ่อนค่าลง นิกิปิดไปที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดห้า จุด บวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่าเศรษฐกิจจีนจะฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ในไม่ช้านี้ นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่จีนออกมาตรการกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหกสี่ จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ค่ะ ขานรับรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตร รวมทั้งดัชนีภาคบริการของสหรัฐ ซึ่งบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดแล้ว และจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบจุดหกหนึ่ง จุด บวก สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์แปด จุด บวก สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสองเก้า จุด บวก สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์ที่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่และกลุ่มน้ำมัน หลังการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานในสหรัฐที่ขยายตัวปานกลางได้ช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มที่เฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันแปดร้อยหกสิบจุดเก้าห้า จุด บวก หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบจุดศูนย์สอง จุด บวก หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่เก้า จุด บวก ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลงอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนคาดว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตร รวมทั้งดัชนีภาคบริการของสหรัฐ บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดแล้ว ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันศุกร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์เจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล แต่ปิดลบในสัปดาห์แรกของการซื้อขายในปีนี้ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย และความต้องการใช้น้ำมันลดลง ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบแปดดอลลาร์ห้าสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ แต่ระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือน โดยได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐได้ตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะชะลออัตราการปรับขึ้นดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้าดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ